สวัสดีครับ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโก ในโอกาสวันคล้ายวันเสด็จขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโก ซึ่งตรงกับวันที่ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีมูฮัมหมัดที่ 6 แห่งโมร็อกโก ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันเสด็จขึ้นครองราชย์ของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคล ความปรารถนาดีด้วยใจจริง ฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ และพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวโมร็อกโก ประเทศไทยให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดกับราชอาณาจักรโมร็อกโก หม่อมฉันเชื่ออย่างแท้จริงว่าความสัมพันธ์ดังกล่าวจะเป็นรากฐานอันมั่นคงให้ทั้งสองประเทศ ร่วมกันเสริมสร้างความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆ ให้เพิ่มพูนต่อไปอีกในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซีย ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซีย ซึ่งตรงกับวันที่ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดี สุลต่านอับดุลละห์ ริอายาตุดดีน อัลมุสตาฟา บิลละห์ ชะห์ อิบนี อัลมันอูม สุลต่าน อาจี อามัด อัลมุตาอิน บิลละห์ ชะห์ สมเด็จพระรามาธิบดีแห่งมาเลเซียพระองค์ที่ 16 แห่งกรุงกัวลาลัมเปอร์ ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็น และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมาเลเซีย ประเทศไทยและมาเลเซียเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความใกล้ชิดอย่างยิ่ง ประเทศของเราทั้งสองผูกพันแนบแน่นไม่เพียงเพราะเรามีอาณาเขตติดกันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเรามีขนบธรรมเนียมประเพณีและค่านิยมร่วมกัน อันเป็นรากฐานของมิตรภาพและความร่วมมืออย่างลึก และการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันในยามจำเป็น ประเทศไทยคงมุ่งมั่นในการร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับมาเลเซียในอนาคต เพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนหลากหลายด้านให้แน่นแฟ้นเพื่อประโยชน์สุขอเนกประการของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอบคุณครับ